So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes.
โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยเราอยู่เรากันมาอยู่กับรายการ Dark Master กับเกมอ่ะ กูลืมไปแล้วว่ะ ห้าอะไร Simulator วะ เออ ไม่ใช่ Ghost Simulator อะไรที่รู้ไป คนไข้ผ่าตัดเป็นหัวใจนะครับผม ไอ อ้าวบังคับไงวะลืมวะ ไม่ลืมอ่ะเพิ่งโหลดมาแล้วก็แคสสดอืม แคสสดแคสเปื่อยแค่ไฟไหม้น้ำร้อนลวก มุกนี้ตั้งแต่ แอล โอ แอล part แรกแล้วมันยังไม่จบใช่ไหม อะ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 เจอะเจอะโอ้โอ้ no my god เฮ้ย เอ่ม เอ่มเอ่ม เอ่ม เอ่มใครมาเปิดเบนเทนวะอืม อืม อืม อืมทำมีเสียงผมคุยกับใครก็ต้องขออภัยมันด้วย แค่นี้กูจะกรีดทำไมวะไม่ใช่เดสเปก โอเคจับได้แล้ว ทุบครับทุบทุบ ทอมมี่ฉันขอโทษ อ้าว อืม อืม อืมทอมมี่ทอมมี่ ทอมมี่ไอสัตว์ โอ้ยเอาออก เอาชิบหายนะครับ อืม จึ๊ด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  โอ้ย เหี้ยอะไรนักหนา อืมโทษทีนะขออภัย คนแม่งแก่แล้วยังกระแดะเสียงน่ารำคาญอันนี้ผมไม่ด่านี่คือแบบไม่ชอบจริงๆไม่ใช่หรอก ก็ต้องขออภัยที่มีการด่าเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปออก อะไรอ่ะเอา ชิบหาย อีหำ เออเมา เดี๋ยว อืม อืม แป๊บ เดี๋ยว มันเอาผ้าพาอะไรมาให้กู อืมไป โอเคเริ่มกันเลยไปโอ้ยโอ้ยออออ W A S D ไม่ใช่ละ เฮ้ยโชว์เด้เอานิ้วชี้กูเอาอืมอืมอืมชื่ออะไรกำกำกำกูจะต่อย ต่อยนะแม่งเออ เอาซี่โครงออกไงวะ อันนี้ป่ะ อืม อืมอย่างสวย เอานาฬิกาแม่งเข้าไปข้างในเว้ย เอาพาพาเกะกะพาเกะกะอ่า เอาเอาเอาเครื่องมือกูหล่นไอ้เหี้ยไป อืม เฮ้ย อืมอืม อืม อืม เออ โอ้ยอืม อืมท่าถือ โอเคเคาะเคาะ โอเคปล่อยโอ้ย แล้วมันทะลุเข้าไปในนิ้วอือ อ้าว ติดแยงนิ้วเขาแล้วไง เออ อืม โอเค โอ้ย อืมหยิบ หยิบจิบจิบปุ๊บ I love you จะ I love you ขาวอ๋อกดแป้นขาว อืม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  เฮ้ยเป็นอะไรที่หยิบมากเลยยากมากเลยเนี่ยไอ้หาเนี่ยไอ้ค้อนเนี่ย มาเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ้าวเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อืมโอเค ทุบ อืม อืมทุบสิทุบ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 วางไว้วางไว้วางไว้ อย่าไอ้สันอย่าตกอย่าตกเด้ เฮ้ย เออได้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 เอามือขึ้นเอามือขึ้น โอเค ทุบ ทุบดิ เออ อืมทิ้งแบบแรงๆทิ้งแบบแรงๆเยอะ มันเอาหาอะไรก่อนแล้วก็เลยว่าชิบหาย โอ้ยกอดระยะกอดระยะชุบ เฮ้ย เฮ้ย โอเค พร้อมระวัง เฮ้ย เฮ้ยจะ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 ดีอ่ะชิป อืมแล้วจะฟัก โอเคได้แล้วอ้าว ไม่ไปไหน สวรรค์จะได้ ยังดีที่มีสวรรค์ เหมือนเดิมโอเจอร์ด้วยอ้า อืมหมอ พี่จะเจาะให้ อ้าวได้แล้วเว้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วมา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  มามามาสิมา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  อืมจอห์นสันฉันช่วยนายแน่จอห์นสันจอห์นสัน เอ้ยเจสันก็ได้เจสันเจสันจากฟาคายเนี่ย เจสัน อ่าเจสันชิบหายแล้วเจสันเจสันเจสัน อ่าเจสัน อ่าอ่าอ่า สว่านไปอยู่อะไรตรงไข่เจสันจะไปปั่นทำไมตรงนั้นโอ้ย เดี๋ยวแบบเคลียร์ปั่นแบบเดี๋ยว เดี๋ยวจุ๊บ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  เอ้ย ลืมวิธีบังคับนิ้วชี้จุ๊บโอเค โอเคครับเขาให้ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจแล้วเราจะมาหยิบหัวใจใส่ เฮ้ย อืม ไป ไปเอา โอ้โหตามเกิน ไป ไปเออ โอเคหัวใจเทียม อืม นึกแป๊บต้องทำอะไรก่อน อุ้ยเจสันไปแล้วโอ้ไอ้นั่นไปแล้ว อืมอุปกรณ์ก็อืมไปหมดละ โอ้ลืมโอ้โทษทีเจสันฉันลืมฉีดยาชาให้เจ้าอ๋อง อ่า อือหือ อือหือ อืม อ้าว ยาชา ยาชา เออ เอามาแทงอะไรกูล่ะเอ้า เจสันไปแล้ว ทำไม เอาใหม่ โอเคเอาใหม่ ไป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 ไอ้พาหลกมันก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับนี่ โอเคจุ๊บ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 วัดพู จุ๊บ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 อืม ไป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 เออไปไปไป อืมอืมปิดหน้าเจสันเอา เอ่อที่จำได้ใช้อาหำนี่ใช่ไหม โอเคทุบทุบ โอ้โอ้โอ้อ้าวทำไม สว่านจ้า ช่วย หมุนให้กูหน่อยได้ไหม มึงมีทั้งสองมือหมอเหี้ยมีมือเดียวอืม อืมอืม อืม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  อืมฮ่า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  ทำลายทำลายทำลายฮ่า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  เย้เจ็ดเด เจสันเจสันเจสันเออ โอ้ เจสันฉันกำลังรักษาให้เจ้านะ รอก่อนนะอย่านะ เดี๋ยวเหลืออีกโค้งนึง เหลืออีกโค้งนึงเออ อุ้ยตับออกมาด้วยดีใจแพ้ไปซะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเคลียร์สว่านแป๊บ อืม โอเคออกไป ไปขุดไอ้นั่นไปเดี๋ยว ต่อไปก็ค้อนอ้าวค้อนค้อน ปุ๊บ มาเออเออ เอ้ย เออ เจสันกูขอโทษ โอเค เจ้าตายไปแล้ว อ่ะฉันช่วยเจ้าไม่ได้ ฉันเสียใจจริงๆเขียนรายงานเดี๋ยวเขียนรายงานก่อน ปึ๊บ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  อืม ฉันขอโทษ ฉันรักษาเจ้าไว้ไม่ได้จริง เอาแล้วทำไมมึงจับปากกาอย่างนี้ล่ะ จับให้มันดีกว่านี้ได้ไหม เออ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  ชีวิตมันช่างรันทดเหลือเกินเจสัน เออ โอเค เอา กูจะจับแค่ มันก็เออเขียนรายงานกิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊ก โอเค โอเคเขียน เจสันตายเป็นรายงานหน้าที่โอเค เจสันฉันช่วยเจ้าไม่ได้วะจริง เอา ส่งรายงานครับ อืม ส่งรายงานอืม เอาไปฉันส่งแล้ว ฮัลโหลครับ ใช่ครับผมทำเจสันตาย ฉันไม่อยากฟัง ฉันขอโทษ มารายงานรูปภาพตอนเจสันตาย ฉันกำลังเกิดอุบัติเหตุ เอ้ย เออ เออ อุบัติเหตุก็ได้ อ๋อ ฉันกำลังจะเปลี่ยนหัวใจให้เจสัน แต่เจสันก็ได้ตายไปก่อน แดกยาแป๊บ ยาฆ่าตัวตาย อีกหนึ่งนาทีฉันจะตายแล้ว อ้า ก่อนหน้านั้นฉันคง ดู เอ วี ก่อนนะ ทึอะไรอ่ะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เนอร์ดิส อ๋ออ๋ออ๋อกูอยากแต่แผ่นไปทางแป้นเลย ฉันทำเจสันตาย เอาแม่งแข็งเกิน ไม่เป็นไร ไม่ ฉันทำเจสันตาย อ้าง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 โอ้จะจะ ไปแล้ว อืม โอเค ก็ต้องขอลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์ล่ะ บาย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 แบะตายไปซะเจสัน เธอกูไม่เสียใจกับมึงหรอก นี่กูพังโต๊ะเลยนี่กูไม่เสียใจหรอก กูไม่ผ่านเลย กูไม่ผ่าน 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 บายครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had?